สวัสดีครับ จะไปหาน้าแหววเป็นผู้พิการนะครับเบาหวาน คนพร้อม รถพร้อมครับ เดี๋ยวไปเจอกันบ้านน้าแหววครับ สวัสดีครับน้าแหววครับ ผู้ป่วย ท่านนี้นะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่ ผมได้ไป ช่วยเหลือกับบ้านของลุงนันนะครับ แล้วพอเสร็จจากบ้านลุงนันก็จะถามลุงนันว่าแถวนี้มีผู้ป่วยอีกหรือเปล่าที่เป็นผู้สูงอายุ ผมจะเน้นเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ หรือ ถ้ามีเด็กพิการแต่กำเนิดอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับก็ถ้าใครที่ชมอยู่ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับหรือขอเบอร์ผมก็ได้แล้วก็ผมก็จะแจ้งข้อมูลไปว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ได้ไปช่วยกันน้าแหววเป็นมานานกี่ปีแล้วครับก่อนที่จะโดนตัดขา
เป็นมา
เป็นยี่สิบปีแล้วตอนถูกตัดนี่ตัดตอนกี่ปีแล้วครับ
เนี่ยเพิ่งตัด
แต่ว่าตัดก่อนลุงนัน อ๋อแล้ว
ตัดก่อนลุงนั้น
ของน้าแหววมีปัญหาเรื่องสายตาไหมครับ
ยังไม่เท่าไหร่
แล้วหูล่ะครับมีหูไหม
โอ้ หูก็ได้ยิน
หูได้ยินเนาะเพราะปกติคนที่เป็นเบาหวานถ้า
อ่า
สูงถึงขั้นต้องตัดเนี่ยส่วนใหญ่ระบบตาจะเสียจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าลุงนันเนี่ย จะบอดไปเลยมืดไปเลย
อันนี้ยังมองเห็นอยู่
อ่าแต่ก็ยังโชคดีที่มี ลูกๆดูแลอยู่
อ่า
เอ๊ะพอดีผมเคยสังเกตเห็นเหมือนกับมีชุดพยาบาลมีอะไรอยู่
ใช่มันอยู่เนี่ยเพิ่งอ่าน เพิ่งฝึกอ่าน
อ๋อก็คือเป็นลูกหรือว่า
ของสาธารณสุข ลูกสาว
สาธารณสุขตรงข้างดับเพลิงนี่นะครับ
ใช่
เมื่อวานผมเพิ่งไปมา
เมื่อวานก็อยู่เขาเขาชื่อรัชประภาสันกุล
ผมนัดน้องเลมาที่เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ข้างในแล้วก็มารับอุปกรณ์การแพทย์เมื่อวาน
อ๋อ พี่เรเขาก็รู้จัก
อืม
เขาอยู่ตรงนั้น
ครับ
เนี่ยก็ว่า พอฝึกอ่านเสร็จก็จะสอบเข้าดู
ผมเอาไปให้สองรอบรอบรอบที่สองรอบที่สามนะครับของสาธารณสุขไอ้พวกอุปกรณ์การแพทย์ให้เขาไว้ป้องกันตัวนะครับ
นั่นแหละ
แต่ก็ยังโชคดีเนาะนะแบบที่
มีลูกสาวอยู่
ลูกๆยังมีคนดูแลอยู่บ้าง
บางทีมันก็เบื่อตัวเองเหมือนกัน
ก็เข้าใจครับแบบเพราะว่าผู้ป่วยเนาะ
โธ่
อยู่กับที่ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนถ้าไปบางทีซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปได้
ครับแต่ก็ต้อง
ต้องนั่งให้ดี
นั่งให้ดีแล้วก็ก็ยังยังถือว่าโชคดีกว่าหลายท่าน
อ่า
นะครับที่ไม่สามารถมองเห็นนะครับ
มองเห็นหมด
ทำทำอะไรไม่ได้เลยบางท่าน
เออ
ก็วันนี้ผมก็มาช่วยอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็คือช่วยตามกำลังนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานราชการหรือการเมืองเป็นการช่วยส่วนตัวนะครับ
ใช่
ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยครับแต่วันนี้จะเน้นเป็น เป็นนมที่เป็นนมจืดไปเลยเป็นโปรตีนนะครับไม่หวาน
อ่าไม่หวาน
นะครับแล้วก็จะมีข้าวสารหนึ่งถุงนะครับก็มีไข่ไก่มีน้ำ นะครับก็วันนี้ คงเสร็จภารกิจแค่นี้นะครับ มาเยี่ยมน้าแหววแค่นี้ แต่ว่า คงต้องไปบ้านอื่นต่อ เพราะผมต้องไปขับรถตระเวนดูเหมือน
อ่าดู
กับที่มาว่า
ใช่
บางครั้งบางท่านอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็มี เพราะมันเป็นข้อมูลเก่า
ใช่
ที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยววันนี้ไงผมก็ขอตัวก่อน เอาไว้ ถ้ามีเวลาหรือว่าถ้ามีกำลังมากพอ ถ้าวนรอบครบแล้วผมก็จะมาช่วยใหม่ เพราะมันเป็นเป็นร้อยร้อยท่านนะครับ
ค่ะค่ะมันเยอะ
แค่ในแค่ในทับเที่ยงนะ เป็นร้อยร้อยกว่าคน
โอ้
อันนี้ยังไม่นับอำเภออื่นนะ เฉพาะในทับเที่ยงนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับสู้ๆนะเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะค่ะ จ้า
ครับ